ตอนนี้ครับ รถแรงๆของอาเคมบิ part 7นะครับ
รถแรง
part 7เนี่ยครับ part 7
รถแรงแซงทางโค้งนะครับเนี่ย
ใช่ครับ
มาดูครับมันจะปั่นให้ดู
ดาบ
เฮ้ยเอาแอบ เอาสนูให้พี่ดิ เนี่ยสนูผม ฟังเสียงนะ นิ่งไว้
ตูดตูด
มาครับมาเทสนู
ไอ้โดนหมายองไอ้หมายอง หมายอง
ถ่ายคลิปกันเยอะ
ไอ้เนี่ยหมายอง
ครับวันนี้
มา พี่ขอถ่าย
ดูถ่ายดิครับวันนี้รีวิวจักรยานแชมเบกันนะครับ นี่นะครับลูก2มิลนะครับ ความแรงอยู่ที่2กิโลเมตรต่อ1 ปี
ชั่วโมง
นะครับ ความซิ่งนะครับดูครับโอ้โหลื่นจัดนะครับ ดูครับลื่นไม่ลื่นนะครับ นี่นะครับคาดลื่นนะครับคาดลื่นนะครับดูนะครับ
เดี๋ยว
ถ่ายครับถ่ายครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
ดูครับ
เอาเข้มเอาไป
คาดลื่นครับ คาดลื่นจัดนะครับ คันนี้เป็นระบบสนูด้วยนะครับ
ใช่ครับคันนี้เป็นระบบ
ฟังนะครับฟังนะครับ มานะครับมานะครับรีวิวต่อกันนะครับผม เมื่อกี้จะได้เห็นการทำคาดไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ดูครับคาดลื่นนะครับมาดูครับมาดูครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูตรงนี้ครับ คาดลื่นนะครับตรงนี้เป็นคาด limited นี่ คาดลื่นจัดเลยนะครับ ตรงนี้ทุกคนอยากรู้ใช่ไหมครับว่ามันคืออะไร เวลาเราเหนื่อย เนี่ย เราสามารถพักอย่างนี้ได้นะครับ
แต่ก็ระวังจักรยานล้มนะครับ
ตอนนี้เป็น step limited ครับแถมสนูครับซื้อรถแถมสนู limited edition นะครับผม
ครับ
เดี๋ยวมาสนูกันนะครับ
อันนี้ part 7นะครับ
ฟังเสียงเอานะครับ นี่นะครับคันสนูอ่อนมันก็จะดังอย่างนี้นะครับ
ขอตัดไปก่อน
ไปรีวิวเจ้าของรีวิวเจ้าของรถกันหน่อยนะครับผม
ถ่ายเขาบ้าง
มารีวิวเจ้าของรถกันนะครับผม
นี่ครับ
เจ้าของรถเป็นคนบ้านนอกคอกนา
นี่ครับ
และมีหน้าตาที่หล่อเหลาและเหาเต็มหัว ที่สำคัญนะครับ ดูง่ายๆเลยนะครับ คนเป็นเจ้าของรถนี่หัวถึก
แล้วเขาก็มี
ฮะ ฮะ
แล้วก็มีเสื้อ limited edition นะครับผม
ไอเชียมแล้วเขาก็มี
ใช่ครับ
แล้วเขาก็มีภรรยาสีภรรยา ชื่อว่าจอยอนะครับผม
แล้วเขาก็มี
ครับมา test ออกตัวกันนะครับถ่ายครับถ่ายครับตากล้องครับ
เย้
มา
พี่ของเขาชอบตาผมนะครับคนเนี่ย พี่ของเขา
เฮ้ยหุบปากมุกมีออกตัว โบม
ฮ่าไอ้ไก่
มมมมที เบรกไม่ค่อยอยู่นะครับ
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวเรามารีวิวเบาะกันนะครับผม เดี๋ยวถ่ายดิ
เดี๋ยว
รีวิวเบาะยางยืดนะครับผม นี่เบาะหมากัดครับ
นี่ ไม่ใช่ครับเบาะ หมายองครับ
เบาะหมายองดิ มารีวิวเจ้าของรถกับรถกันเลยนะครับผมรถนี่ เครื่อง 20 แรงม้าเจ้าของเครื่อง 2.0 แรงม้านะครับ มาดูกันนะครับว่าเจ้าของลักษณะยังไง ใส่เสื้อ limited ครับ โทรศัพท์ limited ครับ ทรงผมเถิกนะครับ เท่จัดนะครับพี่น้อง
กูกำลังนอนกับตัวอะไรอยู่ มันก็จะโกนแบบว่า
เฮ้ยเฮ้ย
เรื่องถ่ายคลิป
เฮ้ย ไหนอ่ะ
ไอคนนี้นะครับ
มาดูโทรศัพท์ของเขากันบ้างนะครับ
ชอบ
โทรศัพท์แบตเสื่อมง่าย ใช้ไม่ถึง1 นาทีแบตหมดนะครับผม ขนาดแบต100นะครับผม เล่น1 นาทีแบตก็หมดครับ
เท่ากับ
คนไทยไทยดีดู
ดูคลิปสั้นหนึ่งจบ ก็แบตหมด แล้วก็เต็มยาก
ได้ ก็ขอบคุณนะครับ เอาไทยดีๆได้มันทีนะขอบคุณด้วยนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ฝากถึงเชมเบะด้วยนะครับ ผม นี่เชมเบะครับ
เคเบะยิ้มหน่อย อีแหละ ยิ้มหน่อย
แล้วมาดูคนที่ไม่อาบน้ำเป็นเวลา 20 ปีนะครับผม ชายคนนี้หำแปด
อาบ
แถมไข่ยังดำ
เฮ้ย
เป็นไงกันบ้างนะครับผม กับเด็กชายเข้าม่ำสลัมมัมค่ำนะครับ
แล้วมาพบกับเด็กชายแก้วบ่อง
และมาพร้อมกับเด็กชายเขี้ยวหว่องยิ้มเขี้ยวหน่อย ยิ้มฟัน นี่ยิ้มเขี้ยว และมาพร้อมกับเด็กชายหำไม่ล้างอีกเช่นเคย
นี่
แล้วไปเจอกับบักลำเบ้ง
แล้วมาเจอกับลำเบ้งอย่างผมนะฟักอยู่